เจ๊ครับ เจ๊มาเที่ยวบาร์โฮสเหรอครับ
ใช่ค่ะใช่
<laughs> เล็งน้องคนไหนไว้เป็นพิเศษไหมครับ
มีแต่ ต้องดูก่อนค่ะยังไม่มีใครในใจเลย
อ๋อ โอเคถ้าเกิดเจ๊อยากดิ้งก็ติดต่อผมได้นะครับ
ได้
ที่นี่ดิ้งละ100ครับเจ๊
โอเคเลยค่ะ
ออกมาเถอะน้องๆอ่ะ เจ๊รอเปย์อยู่ ไปไหนกันวะเนี่ย มาแล้วน้องโน่คนแรกเลยเอาไม่ใช่เหรอเอาไม่ใช่เหรอ
อะไรใจเย็นหนุ่ม เขาแต่งตัวอยู
โอ้โหแล้วดูดิ
่
เจ๊รอเปย์ตั้งนานแล้วเนี่ย
ไอเนี่ยแบบอยากจ่ายเงินแล้วอ่ะ
เออ เจ๊อยากจ่ายเงินแล้วอ่ะ โอ้โห น้องทีน เอาไม่ใช่
มา มาผมเอ้ยลุงอะไรก็ยังอะไร
โห เสียงเพลงโคตรดังเลย
เบาได้เบาได้เบาได้
ใช่เสียงเพลงดังมากนะ
ชาวดิโอ เบาได้เอ้ยไม่ใช่
โอ้โห เห็นชุดแวบๆยังครับเจ๊
<laughs> เมื่อกี้ไม่ได้มอง
เจ๊เห็นชุดแวบๆยังครับ
ไม่ได้มอง
มาแล้ว
โอ้
โอ้โหคริสต์มาสคริสต์
โห
อันนี้ใครอ่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะนี่ไข่ย้อยนะคะ
อันนี้ของหรือเปล่า
เหี้ย
น้องไข่หำ
ไข่ย้อย ลูกสาวค่ะลูกสาว
เฮ้ยเด็กคุณหรือเปล่า
อันนี้น้องไข่หำอู้หู
ลูกสาวค่ะลูกสาว
อู้หู
ลูกสาวค่ะน้องค่ะ
ใครทำ100%
ลูกสาวค่ะลูกสาว
ใครทำแน่นอน
ลูกสาวค่ะ น้องขาลูกสาวค่ะมีเสาให้รูดก็รูดนะคะ
โอ้ยเหี้ย
น้องไข่หำไหนเรียกดิ้งจากเจ๊หน่อย
อะไรนะ
ลองเรียกดิ้งจากเจ๊หน่อยสิ
เอ้ยตำรวจหนีไปก่อนไหม
เจ๊ขา
เดี๋ยวอีกคนนึงอันนี้คนแรกมาแล้ว
อันนี้คนแรกเหรอครับ โอ้โห
อ่า
อันนี้คนแรกเองเหรอเนี่ย เจ๊สนใจไหมคนนี้ สนใจไหมครับ
คนนี้ไม่ผ่านค่ะ
คนนี้ไม่ผ่าน คนนี้ไม่ผ่านน่ะ เรียกดิ้งไม่เก่ง ไปเข้าไปเลย เข้าไปเลย หมดเวลาแล้วเข้าไปเลย เข้าไปเลย
ไม่เราก็ตัดไป
อ้าว มีกี่คนเนี่ย โอ้โห มึงแต่งชุดนี้ทุเรศมาก
เฮ้ยก็ส่งอะไรกันอ่ะเอ้ยข้างหลังเห็นเปล่าก็ส่งอะไรกันวะ
กูเกลียดสุดคือสีผมมึงเนี่ย ทรงผมเซเลอร์มูนอะไรของมึงเนี่ย โอ้โห ใส่แว่นด้วยไอ้เวน รูดเสาด้วยรูดเสาด้วยรูดเสาด้วย
แถวนี้มี
เออรูดเสา เออ เป็นไงเจ๊เป็นไงรูดเสาแล้วเป็นไง
ก็ไม่ดีขึ้นเลย
ยังไม่ดีขึ้นเหรอ
หนูต้องทำอะไรให้เจ๊ชอบอะคะ
เจ๊ยังไม่ชอบ เจ๊ยังไม่ชอบ ไหน ไหนลองคางชื่อเจ๊ดิ
เจ๊ชื่ออะไรอ่ะ
เจ๊ชื่อมิเชล
อ๋อ
คางชื่อเจดิคางชื่อเจดิ
ไม่เอาหนูไม่ไหว
สุดยอดสุดยอดท่าเต้น
ตะคริวจะแดก
สุดยอด เอวดีมาก
ไอ้กูจะเคสแล้วไอ้คนที่สองอยู่ไหน
เดี๋ยวเต้นอีกทีเต้นอีกทีเต้นอีกที
เอาหนูเคสแล้วค่ะ
สวยสวยสวยท่าเต้นสวย เออลูดเข้าไปลูดเข้าไปสายตูดหน่อยสายตูดสายตูดนิดนึง ปีนขึ้นไปแล้ว น้องไข่หำ เฮ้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 ยเฮ้ยเฮ้ย
กูจะเคส เดี๋ยวคนในเมืองก็สงสัยหรอกว่าไอ้เด็กนี่มันใคร
เดี๋ยวก็จิกมารู้ใคร
เดี๋ยวเขาก็สงสัยกันหรอกว่าสาวนี่มันใคร
สุดยอดสวยงามเข้าไปได้แล้วมั้ง
เฮ้ยโยกใส่สะโพกให้ดูหน่อยก่อนดิก่อนไปอ่ะสะโพกให้ดูก่อน
เออใส่สะโพกกันเร็วใส่สะโพกให้ดูก่อน
สะโพกหน่อยดิ เออใส่สะโพกดิเอาแล้ว
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ย
เดี๋ยวหาต้าก่อนหนูหาต้าก่อน
เออ หันหลังหันหลังหันหลัง
ท่าเต้นเซ็กซี่มาก เจ๊เป็นไงจะเป็นไงเขาเรียกติ๊บได้ยัง
กระเป๋าคุณกระเป๋าอะไรคุณผู้ชายข้างในอ่ะเอ้ยคุณผู้หญิงข้างในอ่ะ
ไอ้เรียกผมคุณไม่ใจได้ไงอ่ะ
เอ้ย อันนี้น้องไข่ยี่นะไข่ยี่
ห นูกระเป๋า34ค่
โอ้โห
โอ้โหไข่วะน่ะ
ะ
ออกเลยเว้ย
เอาไป1 บาท
โอ้โห
ไข่วะน่ะ
เป๋าห้าเปล่าเนี่ย
ข้างหลังนี่ขวาเลยนะเซ็กซี่สุดๆใส่บิกินี่มาเลย
น่าสงสารจริง
คุณแม่ไม่ชอบหรอคะ
เนื้ออย่างมันเลยอ่ะ
โอ้ยอย่างมันอย่างตึงเลยโอ้ยกล้ามเนื้อทั้งนั้น ไม่มีเนื้อเลย
ลูดไปได้ไงวะเนี่ยไม่ลื่นแล้วนะ
ไม่มีไขมันเลยว่ามีแต่กล้ามเนื้อ
กูจะโกรธมากถ้าลุงไม่ให้กูเปลี่ยนตัวนะ
ที่เห็นมันนี้ไม่ใช่น้ำมันนะไขมันล้วนๆ เอาเจ๊
เอ
คุณ
อควงไปควงมาเออ
ถ้าจบงานนี้ลุงไม่ให้กูแต่งตัวกูโกรธนะกูบอกไว้ก่อนลุง
ดูเจ๊ดูเจ๊ดูเจ๊เจ๊สนุกไปด้วยแล้ว เจ๊สนุกไปด้วยแล้ว ดูท่าโพสดิกูว่าไม่ใช่ละ อ่ะคนที่สามว่ามาคนที่สามมา
ไหนอะไหนอะไหนอะกู
เย่
คนที่สามอ่ะ
เย่
คนที่สามอะกู
อยากเห็นคนที่สามอ่ะ
ไอ้ตัวเองเต้นท่าเดียวกับเขาเปล่า
ยาวไปยาวไป ยาวไปยาวไป
อ้าวไปแล้วหนึ่ง
อ้าวไปไหนวะน่ะ
โอ
เฮ้ย้เฮ้ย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  เมื่อไหร่น้องไข่ยุ่ยจะเข้าไปครับ
เออ
คนที่สามแม่งยังไม่มาเลย
แล้วนะยืนนานแล้วนะ
คนที่สามไปไหนแล้วคนที่สามอะ
เฮ้ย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 
ไปเละไปเละบายบายกันทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย ไปไป bye bye ครับเรียกคนที่สามออกมาด้วย โอ้โห
ขอเชิญคนที่สามค่ะ
โอ้ยคนที่สามมาแล้วอุ้ยอุ้ยสวยสวยสวย
เฮ้ยอะไรตุ้มๆวะเปล่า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 
คนที่สามสวยเลยสวยเลย
สวยคนนี้สวย
โอ้โห
โอ้ยดูเรื่องนี้
น้องอะไรเนี่ยน้องอะไร
อันนี้เป็นตำรวจนะคะ
อันนี้น้องอะไร
เริ่มมาค่ะเริ่มมาค่ะ
น้องเจกกี้เหรอ
น้องเด็กค่ะ
น้องเจกกี้เจกกี้
เอ้ยคนนี้
เฮ้ยเฮ้ย
คน
ใครอ่ะ
คนอะไร
เซ็กซี่เลยกู
คนนี้
น้องเจกกี้น้องเจกกี้
หัวขาวอ่ะ
คนนี้น้องเจกกี้เจ๊เป็นไงเจ๊คนนี้ถูกใจไหม
ดีสวย ไปกดเงินก่อนเดี๋ยวไป
ลูกสาวหน่อยค่ะลูกสาวหน่อยค่ะ
เจ๊ถูกใจไปเลย
เจ๊ฝากลูกน้องเจ๊หน่อยดิเจ๊
ที่คนไทยเป็นแมงดาเหรอคะ
ลูกสาวลูกน้องเจ๊หน่อยไอ้ลูกสาวโชว์เลยเจ๊
ตัวเองเต้นตาเดียวกับเขาเถอะมาเต้นเต้นพร้อมกัน
โอ้ยมึงยังไม่เข้าไปอีกเหรอเข้าไปได้แล้ว นี่เขาสนใจน้องเจกกี้กันเนี่ยเจกกี้เนี่ยเจกกี้
โอ้ยเดี๋ยวในเมืองก็ถามหากันหรอก
อือหือ ดูสิ
อย่างเหี้ยอะไรมีหนวดวะ
น้องแจ็คกี้น้องแจ็คกี้กระเป๋าเบอร์อะไรอ่ะเจมิเชลจะเปย์อ่ะ
กระเป๋าอะไร
ไว้คนรวยเอาสักล้านสัก2 ล้านนะ
น้องแจ็คกี้กระเป๋าอะไรอ่ะ
เฮ้ยมีคนให้ว่ะ
22 อ่ะอือหือ
มีคนให้ว่ะ
คุณกระเป๋าอะไรอ่ะ
ไอ ไอน้องไข่ยุ้ยน้องไข่ยุ้ยกระเป๋าอะไร
34ค่ะ
แจ็คกี้แจ็คกี้เต้นต่อสิแจ็คกี้อย่าหยุดอย่าหยุด เอ้ย
ไอ้กี้
เฮ้ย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 
อะไรเอ้ยก็คนข้างหลังก็ต้องไปเคลียร์หน่อยแล้วแหละคนข้างหลังไปไหน
มีอีกไหมเนี่ยมีอีกไหมเนี่ยมีอีกไหมเนี่ย
เออไม่จุใจเลย คนอ่ะก็เอาทั่วหมด
ไปเรียกมาอีกคนเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
อ่ะ มาว่ะเฮ้ยชุดนี้
มาหน้าแข็ง
เอ๊ะ
คุ้นๆเหมือนเคยเห็น
เลย
ชุดนี้
ที่ไหน
สัตว์
คุ้นๆชุดนี้คุ้นๆ
รู้แล้ว
นี่จะไม่แต่งหน้านะ
เอาละค่ะ
คนต่าง
หน้า
เตี้ยเตี้ยด้วยคนนี้เตี้ยซะด้วย
ด้าวชัด
<laughs>
เตี้ยเตี้ยแต่โหดมากเลยคนนี้
เอ้ยแต่เอวผิว
อืม
คัดฉี่
ถ้ากูไม่มีหนวดจะดูดีกว่านี้
อันนี้น้องอะไรเนี่ยอันนี้น้องอะไร คนที่สามน้องอะไรครับเนี่ย
เอาหมอ ระวังนะหมอ
ชื่อว่าเลนโซ่ค่ะ
ฮะ
ศัลยกรรมไม่ได้อ่ะ
เลนโซ่ค่ะ
มันบอกว่าคุณ
Power Ranger
เลนโซ่ค่ะอี
น่าจะ
อ๋อเลนโซ่
ควาย
ตาย
ให้ทุกคนหันหลังนี่ขอถ่ายลงทวิตคนหนึ่งเขาจะได้แบบเขาจะได้สงสัยว่าใคร
เฮ้ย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 
เร็วเร็วเร็วหันหลังนี่หันหลังนี่หันหลังถ่ายรูป
หันหลังมาค่ะอีชะนีทั้งหลายชะนีหันมาข้างหน้าค่ะ
หลังค่ะหันหลังหันหลังค่ะจะมี
หันมาข้างหน้าค่ะชะนี
เฮ้ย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 
อุ้ยอีชะนีเต้นเก่งกว่าเขาเหรอ
ก็มาดิ
อีชะนีคิดว่าเต้นเก่งกว่าเขาเหรอ
จะ ยังไงอะยังไงอะ แจ็คกี้ยังไงแจ็คกี้ยังไง
แกก็เป็นได้แค่อีชะนีวันยังค่ำแหละ
นมดิฉันใหญ่กว่าหน้ามึงอีกนะอีชะนี
เดี๋ยวกูเอาส้นสูงตบหน้าหรอกไอเวน
เดี๋ยวโคโยตี้ตีกัน แจ็คกี้แจ็คกี้สู้เขาแจ็คกี้
ตูดก็เล็กนมก็เล็กเอาอะไรมาสู้เขาอะตัวเอง
แจ็คกี้สู้เขาสิ
มึงอะนมเล็ก บูนี่นม 1,000 ซีซี
เฮ้ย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 เอ้ย
แต่ตูดเล็กแบบนี้ก็ไม่เอานะตัวเอง
ยาวไปยาวไปแจ็คกี้
อีกคนก็อะไรใส่บิกินี่โชว์อย่างเดียวโอ้ย
โอ้ยเปลี่ยนชุดเลยเอาถอดชุดก่อนเปลี่ยนชุดถอดชุดถอดชุดด้วยต่อถอดชุดด้วยต่อเรา
ไม่รู้จักแต่งตัวบ้างเลย
วันนี้ยังไงวันนี้ยังไงเอาไปดิฮูฮู
สวยเดี๋ยวเขาก็งง
เฮ้ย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 
เต้นได้อุบาทมากเลยตัวเอง
เฮ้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 
เอาดีถ่ายหลังตัวเองเป็นด้วยเอาเตรียมด้วยพอดี